ดึกสงัด เด่นดวงตะวันเดินตัวเบาหวิวกลับมายังที่พัก คืนแรกในไบรุตค่อนข้างเงียบเหงา เขาจึงใช้เวลาในบาร์พื้นเมืองแห่งนั้นเป็นเวลานาน วิสกี้ลดแรงค่อนขวดซึมซาบเข้าสู่สายเลือดจนสมองหนักอึ้ง หน้าเคาน์เตอร์ เสมียนวัยกลางคนนั่งสัปงก มีขวดเหล้าพื้นเมืองเป็นเครื่องแก้เหงา บรรยากาศเงียบเหงา เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในชนบทของเมืองไทยไม่มีผิด เพียงแต่กลิ่นอับๆของเครื่องเทศผสมปนเปกับกลิ่นสาบสางของแพะ ซึ่งชาวอาหรับทั้งมวลนิยมบริโภคแทนเนื้อสัตว์ชนิดอื่น เด่นกระแอมเบาๆ เสมียนปลือตาขึ้นมอง เขายื่นมือไปข้างหน้า พลางยิ้มให้อย่างมีไมตรี เสมียนหน้าตายอ้าปากหาวยืดยาว แล้วโยนลูกกุญแจมาให้ Good night หมอเดอะภาษาฝรั่ง พลางโบกมือ เด่นโบกมือตอบ Thank you sir หนุ่มสยามค่อยๆเลาะไปตามขั้นบันได รสชาติของวิสกี้ไม่เบาเลย มันทำให้คอทองแดงอย่างเขาตาพร่าไพรเห็นดาวระยิบระยับ ข้างบนมืดสลัวด้วยหลอดไฟน้อยแรงเทียน ดูดูไปมันยิ่งกว่าซ่องราคาถูกแถวตรอกสลักหิน เสียงหัวล่อต่อกระซิก และเสียงทุบกันโครมคลำผสานกับเสียงพูดคุยกันอย่างไม่เกรงใจใครทั้งนั้น เด่นหลับตาพลิ้ม ยืนผิงผนังด้านหนึ่ง อัดควันบุหรี่เข้าปอดเต็มเฮือก เขามาถูกทางแล้วสิ สถานที่แห่งนี้มันเป็นที่รวมของสามัญชนคนธรรมดาที่เกินกว่าธรรมดาด้วยซ้ำไป เสียงครวญครางสีดปากอย่างมันเขี้ยวชอนชัยเข้ารูหู คนพวกนี้จะมีอะไร ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ดำเนินชีวิตในตอนกลางวันด้วยการก่อการร้าย วินาศกรรม ฆ่าฟันศัตรูเหมือนผักเหมือนปลา ชีวิตตอนกลางคืนจึงมั่วโลกี แทบว่าโลกทั้งโลกอยู่ใต้อุ้งเท้า อาหรับแก่ๆนายหนึ่งเดินออกมาจากข้างใน หมอฉกสายตาแวบไปทั่วร่างกายของหนุ่ม แล้วเดินลงไปบันได เด่นเป่าควันบุหรี่พลูออกจากปาก และก้าวไปที่ประตูห้อง ไขกุญแจอยู่ชั่วครู่จึงเปิดออก ก้าวสวบๆไปที่เตียง ศีรษะหนักอึ้ง แทบว่าจะไม่มีน้ำหนัก เขาล้มผลึงลงนอนยาวเหยียด ปล่อยให้ความคิดกระเจิดกระเจิงไปอย่างไร้จุดหมาย อากาศยามดึกค่อนข้างเย็น ความเหงาโชยมาสัมผัสร่าง มันเหงาอย่างไร้กาจท่ามกลางแดนดินถิ่นคนแปลกหน้า ฉับพลันเขาก็สะดุ้งเฮือก เนื้อตัวอุ่นๆของใครคนหนึ่งโถมมาทับบนล่าง เด่นผลักไสออกอย่างรวดเร็วทะลึ่งตัวลุกขึ้นนั่ง ภาพที่อยู่ตรงหน้าคือสาวน้อยนางหนึ่งในชุดเกือบล่อนจ้อน เจ้าหล่อนจ้องตาแป๋ว มุมปากยิ้มนิดๆ หากเขาจำไม่ผิด หล่อนคนนี้ปะปนอยู่กับอาหรับกลุ่มหนึ่งที่เคาน์เตอร์ชั้นล่างเมื่อตอนเย็นนี่เอง อย่าตกใจ ฉันขออาศัยนอนสักคืน หล่อนเอ่ยภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่น เธอไม่มีบ้านอยู่หรือยังไง หรือว่าเธอไม่มีที่พัก เด่นพูดเสียงสั่นๆ อาหรับสาวล้มตัวลงนอนเหยียดยาว กางแขนออกโชว์ส่วนบนที่เกือบเปลือยมีเพียงผ้าแพรบางๆพันไว้ ที่พัก หล่อนทวนคำน้ำเสียงเศร้าสร้อย ฉันไม่มีที่พักหรอกแผ่นดินของเราถูกผู้ลุกลานยึดไปเสียแล้วเข้าใจไหม เราเป็นคนพเนจรที่น่าสมเพชที่สุด ค่ำไหนนอนนั่นประดุจยิปซี เธอคือชาวปาเลสไตน์งั้นสิ เด่นยืนกอดอก จ้องหล่อนตาแทบไม่กระพริบ อาหรับสาวนางนี้หน้าตาคมคายไม่เบา แม้ผิวจะคล้ำไปนิดแต่ก็นวลเนียนน่าสัมผัส โดยเฉพาะส่วนนูนส่วนเว้าแม่เจ้าประคุณเอ๋ย นางหมาสาวเปลี่ยวๆดีๆนี่เอง หล่อนคงออกกำลังฝึกอาวุธอยู่ตลอดเวลา การออกกำลังกายอยู่เสมอกล้ามเนื้อจึงตึงเปลี้ยส่วนเว้าส่วนคอดรับกันอย่างน่าดู หล่อนพยักหน้า ในตาเมื่อลอย คุณเป็นใครมาจากที่ไหน และทำไมถึงมาพักที่นี่ ฉันเป็นคนไทยคนหนึ่งพเนจรล่อนเล่มาเพื่อแสวงโชค เหตุที่มาพักที่นี่ก็เพราะมีเงินน้อยต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง คุณไม่รู้หรอกหรือว่าที่นี่อันตรายขนาดไหน ฉันไม่อยากกล่าวโทษ พวกเราเองมีแต่คนสิ้นหวังหมดอะไรตายอยากในชีวิต เขากล้ากระทำทุกอย่างเพียงเพื่อความอยู่รอดเท่านั้น เธอด้วยงั้นสิแม่สาวน้อย หล่อนสะท้อนหายใจทีๆ สวงเต้นพเยอพยาบ ใช่ ฉันกล้านและเกลียมต่อชีวิตเสียแล้ว พอลืมตาดูโลกฉันก็ได้รับคำบอกเล่าว่า ศัตรูของเราคือพวกยิว จะต้องทำลายล้างกันให้สิ้นซาก แล้วต่อจากนั้นฉันก็ได้รับการฝึกอาวุธเพื่อใช้ก่อวินาศกรรม แต่พระเจ้าช่วยด้วยเถิด ฉันไม่มีจิตใจอำมหิตอย่างนั้นเลย ฉันต้องการเรียนหนังสือทำงานเหมือนอย่างคนธรรมดาเขาต้องการกัน แต่ฉันเรียนไม่จบเพราะไม่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน พ่อต้องตายไปอย่างอนาถในการปะทะกับพวกยิว ส่วนแม่หายสาบสูญไปจนกระทั่งบัดนี้ ทิ้งฉันไว้กับลุงแก่ๆคนหนึ่ง คุณคิดดูสิ ชีวิตที่ไหลที่พึ่งไหลจุดหมายปลายทางจะเป็นยังไง ฉันจึงต้องมาเกลือกลั้วอยู่กับคนพวกนี้ทั้งที่ไม่นึกชอบเลยแม้แต่นิดเดียว เธอพอจะกลับเนื้อกลับตัวได้นะ ไปเป็นคนใช้ตามบ้านหรือภัตตาคารก็ได้ ดีกว่าปล่อยชีวิตให้ล่องลอยไปไหลยถากรรม หล่อนจ้องหน้าเขาเขม็ง คุณคิดว่าง่ายๆงั้นสิ ผู้หญิงปาเลสไตน์ไม่มีใครยอมรับไว้ทำงานหรอก พวกเขามองดูเราเหมือนกับพวกจันทานในอินเดียไม่มีผิด เราเป็นคนอีกชนชั้นหนึ่งที่มีแต่ปัญหา พลัดที่นาคาที่อยู่ อย่างดีก็เป็นพวกโสเพณี ฉันไม่ยอมเป็นอย่างนั้นเป็นอันขาด ชีวิตเหมือนกับสัตว์ที่ถูกจองจำ เด่นถอนหายใจเฮือก แล้วฉันพอจะช่วยอะไรเธอได้บ้าง หล่อนยิ้มเหยียด ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร หากคุณปราณีก็กรุณาให้ฉันซุกหัวนอนอยู่ที่นี่ชั่วครั้งชั่วคราว ชีวิตของฉันคือเครื่องตอบแทน พอใจไหม หนุ่มสยามกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดๆ ขวัญผาซากดีแท้ๆแม่คุณเอ๋ย สวดทรงองค์เอวประกอบกับรูปโฉมของหล่อนหน้าลิ้มดีไม่หยอก แต่เขาก็ชายชาติอาชาในที่มีจิตใจสูง แม้หล่อนจะแบะท่าออกอย่างนั้น แต่เด่นกลับทรุดตัวลงนอนบนเก้าอี้ผุๆตัวหนึ่ง ชีวิตเป็นของมีค่านะ เธอไม่ควรจะปล่อยปละละเลยเหมือนท่อนไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ เอาสิ หากเธอไม่มีที่นอนก็เชิญตามสบาย ฉันจะนอนกับพื้นก็ได้ อาหลับสาวลืมตาโพลง คุณไม่สนใจในตัวฉันเลยเชียวหรือ ผู้ชายตามที่ฉันเคยพบมีแต่หิวกระหายเหมือนอูฐ เห็นผู้หญิงเป็นที่ปลดเปลื้องอารมณ์ ไม่ว่าผู้ดีมีเงินหรือเศรษฐี ต่อหน้าผู้คนมากๆวางตัวเป็นคนสมถะ พอลับตาคนยังกะกระทิงเปลียว เธออาจจะเจอคนพรรค์นั้นมามาก แต่สำหรับฉันมีความเป็นลูกผู้ชายพอ เชิญเธอนอนให้สบาย คิดเสียว่าห้องนี้เป็นห้องของเธอก็แล้วกัน อาหลับสาวพึมพำขอบอกขอบใจฟังไม่ได้สับ เจอผู้ชายมาก็มาก ยังไม่เห็นลายไหนมาแปลกเหมือนลายนี้ แต่ละคนที่พบ พกเอาแต่ความหื่นกระหายเหมือนสัตว์ตัวผู้ ที่พร้อมจะขย่ำร่างน้อยให้แหลกคามือ ชีวิตของหล่อนกล้านเสียแล้วสำหรับผู้ชาย จะมีอะไรสำหรับชีวิต ไม่ว่าจะพลิกเหลี่ยมหรือมุมใด มีแต่รอยฟกช้ำลาคีข่าวเปลอะไปหมด แต่ในคืนนี้หล่อนเริ่มจะใช้สมองที่ไม่ค่อยจะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ครุ่นคิดขึ้นมาบ้าง ในโลกนี้ยังไม่แคบจนเกินไปนัก ยังมีมนุษยธรรมหลงเหลืออยู่ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็ยังมีผู้ชายหนุ่มหน้าตาคมสันผู้นี้ หล่อนครุ่นคิดจนกระทั่งหลับพลอยไปยังไม่รู้สึกตัว รุ่งเช้า แสงอาทิตย์กระจายทั่วขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก เสียงรถลาเล่นผ่านไปผ่านมา เสียงแต่แผดกระหน่ำอย่างไม่เกรงใจชอนชัยเข้ารูหูจนชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้น นครหลวงของอาหรับประเทศนี้มีส่วนคล้ายกับประเทศไทยตรงนี้เอง คือคนขับรถไม่ค่อยเกรงใจชาวบ้านหลานช่องเอาเสียเลย เขาใช้เสียงอย่างฟุ่มเฟือยอย่างไร้ขอบเขต เหมือนกับสิทธิเสรีภาพของผู้ใช้รถ คือการกระทำเสียงอึกทึกครึกโครม โดยไม่นำพาว่าใครจะหลับหรือตื่น ในขณะที่เด่นกำลังนอนระงับอารมณ์ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นถี่ยิบ พร้อมกับเสียงเรียกดังคับห้อง มาลาตี ตื่นหรือยัง พวกเราจะไปกันแล้ว เด่นสะบดในลำคออย่างหัวเสีย คนพวกนี้ช่างไม่มีความเกรงใจเอาเสียเลย ทำอย่างกับเป็นเจ้าของโรงแรมยังไงอย่างนั้นแหละ แต่เขาก็สะบัดตัวลุกขึ้น บิดตัวขับไล่ความเมื่อยขบเสียยืดยาว นานๆนอนกับผืนเสียที รสชาติของมันก็ไม่เลวนัก อย่างเสียไม่ได้ เขาเปิดประตูออก ใบหน้าของใครคนหนึ่งกระดำกระดางเหมือนกับไม่เคยสัมผัสน้ำ เสื้อผ้าที่สวมใส่เหม็นสาบจนฉุนโผล่เข้ามา ดวงตาของหมอขุ่นขวางเหมือนกับหมาบ้า มาลาตีอยู่ที่ไหน มันตะคอกราวกับผู้ทรงอำนาจ เด่นบุ้ยปากไปที่เตียง เบี่ยงตัวหลบ ปล่อยให้มันเดินสายอาดอาดไปที่เตียงโดยไม่ฟังอิลาค่าอิลม มันเอื้อมมือไปตบไหล่ของอาหรับสาวค่อนข้างแรง อีหนูงวงเงียขยี้ตา ทะลึ่งตัวลุกขึ้น อาหรับหนุ่มสายสายตาไปที่ชายหนุ่ม เอ่ยเสียงเปรี้ยง คุณเป็นใคร ฉุนกัก ยิ่งกระสูดยานัดเข้าเต็มกำ ก็เป็นเจ้าของห้องนี้ยังไงพักพวก กันมาเช่าห้องนี้ไว้ แล้วแม่นางคนนี้ถือวิสาสะมานอนเล่น กันก็เลยยอมสละสิทธิ์ให้หล่อนนอน ส่วนกันนอนอยู่กับพื้น เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้น คุณเป็นใคร มาจากไหน น้ำคำของหมอวางอำนาจปานผู้พิพากษาซักจำเลย เด่นแบะไหลยืดอก เด่นดวงตะวันคือชื่อของกัน มาจากประเทศไทย น้องชายสงสัยอะไรหรือ เปล่า คิดว่าคุณเป็นพวกยิวซะอีก เราต้องการพบพวกยิว คุณเข้าใจไหม หมอกระแทกเสียง หากพบพวกยิวแล้วคุณจะทำไม ชายหนุ่มต่อความยาวอย่างนึกสนุก มันยื่นหน้าอันกักขละมาจนเกือบชิด กัดกรามพูดว่า ก็ฆ่าเสียสิสหายเอ๋ย เราต้องการฆ่าพวกยิวให้หมดโลก พวกยิวบังอาจยึดพื้นที่ของเราไปจนหมด เราต้องการแผ่นดินของเราคืนมา ไม่ว่าจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือเสียชีวิตของเราแค่ไหน คุณเข้าใจหรือยัง เด่นเบือนหน้าหนี หลงพบคนบ้าหลุดออกมาจากโรงพยาบาลเสียแล้ว แต่ผมไม่ใช่ยิว และไม่ใช่วงศาคณาญาติยิวอะไรทั้งนั้น ก็ใช่นะสิ หากใช่ เราคงไม่มีเวลาพูดกันให้เมื่อยกลาม แต่เราต้องการพูดให้คุณและชาวโลกทั่วไปได้ทราบว่า พวกยิวและพวกจักรวรรดินิยมนักล่าเมืองขึ้น มันได้สร้างความชอกช้ำให้แก่พวกเรามากมาย จนชั่วชีวิตนี้ เราจะต้องทำลายล้างพวกมันให้สิ้นซาก ด้วยการก่อวินาศกรรม จี้เครื่องบิน ยิงกราดผู้คนตามสนามบิน จี้สถานทูต อย่างนั้นหรือ เด่นขัดขึ้นมาเบาๆ ดวงตาปานหมาบ้าลุกวาว นั่นมันเพียงส่วนน้อย ไม่สมกับที่พวกเราต้องพลัดที่นาคาที่อยู่ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี เราต้องซอกซอนหาที่ซุกหัวนอน อดมื้อกินมื้อ ใช้ชีวิตอย่างไร้ยถากรรม ไม่รู้ว่าวันนี้จะอยู่ที่ไหน พรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน เรามีชีวิตไม่ต่างไปกว่าสัตว์ คุณเข้าใจไหม เรามีค่าเหมือนเศษธุลี ทั้งที่เรามีลมหายใจเหมือนกับพวกคุณ เหมือนกับไอ้ยิวพวกนั้น หนุ่มสยามยิ้มเหยียดเต็มที่ ยามนี้ไม่มีอะไรดีกว่ายิ้มอีกแล้ว ทำใจให้สบายเถิดสหายเอ๋ย สักวันหนึ่งหรอกพระเจ้าคงประทานความเสมอภาคให้แก่เรา วันนั้นเราจะอยู่กันอย่างผาสุกไม่ต้องลบลาฆ่าฟันกัน ไม่ต้องแย่งที่อยู่อาศัย ทุกชีวิตที่เกิดมามีค่าเท่ากัน ต่างแต่ว่าเราสร้างสมความดีมาแค่ไหน เพียงไร มันแบะปาก ยืนกอดอก ฮะ คุณพูดถึงพระเจ้าบ้าบออะไรอย่างนั้น พระเจ้าของเราได้หล่นหายไปจากฟากฟ้าตั้งหลายปีดีดัก ท่านเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่เกือบจะไร้ความหมาย พระเจ้าของเราในปัจจุบันคือไอ้นี่ไง หมอตบด้ามปืนดำมาเมื่อมข้างซอกเอว ศักดิ์สิทธิ์และขลังปานคำสาปเหนี่ยวไกยิงที่ไรไม่เคยพลาดเป้าและสมหวังทุกครั้ง เด่นถอนหายใจเฮือก ตื่นขึ้นมาเช้าๆยังไม่ได้สีฟันหลังขี้ตาก็ต้องมาถกจนน้ำลายกระเซ็น เอาเถอะ คุณใจเย็นได้ ผมยังอยู่ที่นี่อีกหลายเพลา หากมีอะไรจะไหว้วาน เชิญ ยิ้มครั้งแรกหลุดออกมาจากมุมปากของหนุ่มอาหรับ มันเป็นยิ้มที่หลั่งออกมาจากขั้วหัวใจเอาเลยทีเดียว ฤทธิ์บ้าของหมอเหือดหายไปกว่าครึ่ง คุณพูดจริงๆหรือ มิสเตอร์เดน หนุ่มสยามพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ พอดีอีหนูมาลาตีทำธุระในห้องน้ำเสร็จ ก้าวเข้ามาสมทบ หน้าตาของหลอนยามชะเหงื่อใครคาบขี้ตาออก จิ้มลิ้มพริมเพลาคมคายไม่เบา หล่อนเสริมว่า รู้จักเขาไว้สิ มัสซาลี เขาดีต่อฉันมาก ให้ฉันยืมที่นอนทั้งคืน ส่วนเขานอนอยู่ข้างล่าง เขาเป็นสุภาพบุรุษ อู อย่างนั้นหรือ คุณเป็นคนที่เราต้องการเหลือเกิน ในโลกนี้ยังมีคนอย่างคุณหลงเหลืออยู่อีกหรือ อันเลาะเจ้า หนุ่มอาหรับผู้มีนามกรมาซาลีพูด พลางเขย่ามือชายหนุ่มแน่น ชายหนุ่มยิ้มเจือนๆไอ้หมอนี่มันจะมาหมายไหนกันแน่นะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวโกรธ อารมณ์ช่างแปรเปลี่ยนรวดเร็วอะไรอย่างนั้น ทำใจให้สบายเถิดมาซาลี ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหน ผมเข้าใจหลักการของคุณดี ขอบใจ ขอบใจท่านมากสุภาพบุรุษจากไทยแลนด์ เราเคยทราบว่าประเทศของท่านนับถือศาสนาพุทธ มีน้ำใจโอบอ้อมอารี เรารับฟังแต่เพียงผิวเผินเท่านั้น แต่ในขณะนี้เราซาบซึ้งในน้ำใจของท่านแล้ว ครั้งหนึ่งพวกผองของเราเคยบุกเข้ายึดสถานทูตอิสราเอลด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ต้องพ่ายแพ้กลับมา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของท่าน เรายอมรับว่านั่นคือการทำงานผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่สุด หากคราวนั้นเราปฏิบัติการรุนแรงลงไป เราคงจะเสียใจมาก เอาเถิดท่านสุภาพบุรุษ ท่านจะสามารถเดินเหินท่องเที่ยวอยู่ในดินแดนแห่งนี้อย่างปลอดภัยที่สุดตราบที่ท่านต้องการ เด่นยื่นมือออกไปสัมผัสกับมือสากล้านเขย่าค่อนข้างแรง มาลาตีเอ่ยแทรกขึ้นว่า วันนี้คุณว่างหรือเปล่าท่านสุภาพบุรุษ หากว่างไปเที่ยวยังชายแดนด้านอิสราเอลกับเราก็ได้ เรามีผลงานจะอวดท่าน ไกลไหม อีหนูนักก่อการหลายสายหน้าจนผมกระจาย ไม่ไกลหรอก นั่งรถไปชั่วโมงเดียวก็ถึง ที่นั่นท่านจะเห็นกองบัญชาการของเราที่คอยก่อกวนฝ่ายศัตรูไม่ให้นอนตาหลับ พลพรรคของเราส่วนมากอยู่ที่นั่น เด่นประวัติถึงเวลาที่นัดกับทามิโกะซากุระเสน่ห์แรงคนนั้น ใจหนึ่งอยากปฏิเสธ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากเห็นกองบัญชาการของคนพวกนี้ว่าจะมีความเป็นอยู่อย่างไร และมีจุดมุ่งหมายหลายกาจแค่ไหน หากปฏิเสธก็จะพลาดโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายนัก เพราะคนพวกนี้หวงรังปานผึ้งหวงรังของมันเลยทีเดียว ตกลง เขาตัดสินใจไปกับอาหรับมหากาฬหนุ่มสาว บางทีอาจจะไม่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ก็เป็นไปได้ มาซาลี่และมาลาตีเดินออกไปจากห้อง เดินกลับเข้าไปทำธุระในห้องน้ำจัดการล้างขี้ตาแปรงฟันอย่างลวกๆชั่วครู่ก็เสร็จเรียบร้อย เดินเตรลงมาชั้นล่าง ข้างๆ hotel มีร้านกาแฟขนาดย่อมบริการอาหารเช้า ไข่ดาว หมูแฮม ขนมปัง เหมือนอย่างเมืองไทยไม่มีผิด เด่นจัดการเลือกที่เป็นอุ่นที่กระเพาะให้หนักเข้าไว้ก่อน เพราะตั้งแต่เมื่อคืนมัวแต่ล่อวิสกี้จนท้องไส้ชักไม่ปกติ ชาวอาหรับทั่วๆไปเป็นคนที่นอนตื่นสาย ไม่อินังขังขอบกับชีวิตมากนัก ใช้ชีวิตหมดเปลืองไปอย่างเกียจคร้าน จะเป็นด้วยไม่รู้จะทำอะไร หรือเป็นชนชาติที่ร่ำรวยด้วยน้ำมัน จึงไม่ดิ้นรนขนขวายเหมือนกับเขาคนอื่น เขายังจำได้ดีถึงชาวจีนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย คนพวกนั้นจะตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5เพื่อทำการค้าขาย ไม่ว่าจะร่ำรวยขนาดไหน คนพวกนั้นจะประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นโดยไม่ขาดตกบกพร่อง จึงเป็นเรื่องปกติธรรมดา สมหรอกที่ชาวจีนจะเป็นผู้กำเศรษฐกิจในเมืองไทยจนแทบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นับตั้งแต่การค้าขายเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งกิจการใหญ่โตระดับประเทศ เขาไม่เคยกล่าวโทษว่าคนพวกนั้นคือพวกบ่อนทำลายเศรษฐกิจ แย่งอาชีพเจ้าของประเทศ เพราะความขยันขันแข็งประจำสันดานเป็นลักษณะพิเศษที่ไม่สามารถจะถ่ายทอดให้แก่ใครได้ หากเจ้าของประเทศยังพกความเกลียดขานชอบสบาย มีมือกินสองมือ แล้วมันจะเหลืออะไร นอกจากความยากจนข้นแค้นในบั้นปลาย ชาวอาหรับมีลักษณะเหมือนกับคนไทยเปียบ เด่นคิดอะไรเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งมีรถจี๊ปบุโรทั่งคันหนึ่งมาจอดที่หน้าร้าน มีอาหรับหนุ่มสาวนั่งเต็มคะเนดูแล้วไม่ต่ำกว่า7 คนทั้งพลขับ มาลาตียื่นหน้าออกมาตะโกนโวกเวก เสร็จหรือยังมิสเตอร์เดน เราจะไปกันแล้วละ ดวงตะวันหนุ่มโบกมือ พลางซดกาแฟหยดสุดท้าย แล้วเรียกบอยมาคิดเงิน วิ่งเหยาะไปที่รถ กระโจนขึ้นไปนั่งเคียงข้างอีหนูจอมมหากาฬ มาลาตีเป็นธุระแนะนำเขากับพลพรรคของหล่อนอย่างทั่วหน้า แต่ละคนหน้าตากระดำกระดางมีริ้วรอยของผู้ร้ายเต็มตัว เขาก้าวเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผู้ก่อการร้ายอาหรับอย่างเต็มตัวแล้วสิ ต่อจากนี้ไปจะไปสวรรค์หรือนรก พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ดี จบตอนที่ 22 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ